สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Voices Tarot และ Secret Destiny Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดหรือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายของเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านที่อยู่อาศัย หากใครที่มีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าเรื่องราวที่ไพ่กำลังจะเล่าต่อไปนี้จะตรงกับคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู ธาตุดิน ราศีมังกรพฤษภกัน และธาตุลม ราศีกุมเมถุนตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 21 13 31 14 และ 41 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง King of Swords พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่า จะอยู่นิ่งเงียบนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจแล้ว จากที่คิดทบทวนมานาน โลเลลังเลมานาน ตอนนี้เขาแน่ใจ เขาได้คำตอบชัดเจนในหัวใจ ว่าเขาจะต้องมีวิธีการที่จะกลับเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์นะ และเขาเองชัดเจนในหัวใจอย่างมากว่าเขารักคุณ เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมด ที่จะบอกความรู้สึกให้คุณได้รับรู้รับฟัง เดท ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดและได้เริ่มต้นใหม่ แสงสว่างรออยู่ปลายอุโมงค์ คุณมีความหวัง คุณมองเห็นแสงสว่างในความสัมพันธ์นี้ได้ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความสัมพันธ์ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขา หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หากเป็นแค่คนคุย ไม่มีสถานภาพต่อกัน หากความสัมพันธ์นิ่งๆ เงียบๆ ผุบๆโผล่ๆ เขาจะไม่เงียบหายอีกต่อไป เหตุการณ์จากวันนี้ ที่คุณทุกข์ ที่คุณสับสน ที่คุณเจ็บปวดน้อยใจเสียใจ ทุกอย่างจะจบสิ้นลง จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจน Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมาก จะได้ขยับความสัมพันธ์ และที่สำคัญพลังงานของใครคนนี้ เขากำลังจะเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้น ใส่ใจสนใจรายละเอียดในตัวคุณในความรู้สึกของคุณมากขึ้น เขาจะแสดงออก เขาจะบอก เขาจะพูดมากขึ้น ว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร ว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน จากเจ้าสิงโต ที่อีโก้มาก ฟอร์มจัด นิ่งเงียบนิ่งเฉย จะกลายเป็นผีเสื้อตัวน้อยๆ ที่โบยบินกลับมาในความสัมพันธ์ มาบอกรักคุณ มาคลั่งรักคุณ เขาทนไม่ไหว เขาทนไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงไปสู่รูปแบบความรักที่ชัดเจน มีสถานภาพต่อกัน Three of Pentacles เขาจะพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ เขาจะเรียนรู้คุณอย่างจริงจัง จะบอกเล่าสิ่งที่เป็นตัวตนเขา ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้รับรู้มากขึ้น คุณจะไม่ต้องคาดเดาความรู้สึกนึกคิดใดๆอีกต่อไป เขาจะมีคำพูด มีการแสดงออกในการกระทำที่ชัดเจนขึ้นมากๆ เขาอยากทำให้คุณมีความสุข เขาอยากจะเป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์นี้บ้างแล้ว Four of Swords สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ ต่างคนต่างนิ่งเงียบ นิ่งเฉยกันไปอยู่ในที่ของตัวเอง เขาไม่ทักคุณก็ไม่ทัก เขาไม่อ่านข้อความคุณก็ไม่ทักซ้ำ คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณอยากหยุดนิ่งๆ คุณอยากรอดูเขาบ้างแล้ว คุณทำงานในความสัมพันธ์นี้มามากแล้ว ถึงเวลาของเขาบ้างแล้ว ที่เขาต้องเป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์ การที่คุณนิ่งเงียบนิ่งเฉยไป ทำให้เขาเครียดคิดมาก ทำให้เขาหวาดกลัวว่าจะสูญเสียคุณไป ทำให้เขารู้ความรู้สึกในหัวใจของเขาอย่างชัดเจนมากๆ นะว่าเขาเนี่ยรักคุณ พลังงานไพ่4ดาบ 1ดาบนี่คือการตัดสินใจของเขา 3ดาบข้างล่างเนี่ยกำลังจะพูดถึง มือที่3หรือพลังงานใครคนอื่น เขาหวาดกลัว เขากลัวว่าคุณจะมีตัวเลือก มีคนคุยอื่น มีคนคุยใหม่ เขาไม่ยอมนะ เขาหึงเขาหวง เขาไม่อาจที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ ไม่ปล่อยโอกาสให้เกิดขึ้นกับใครก็ตามที่ไม่ใช่เขา เขาจะจบสิ้นความนิ่งเงียบนะจะจบสิ้นสถานการณ์ที่มีอิสระต่อกันต่างคนต่างอยู่ เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว Eight of Wands เขาจะพุ่งทะยานความสัมพันธ์ อย่างที่คุณอาจจะตกใจได้ การที่พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะจริงจังมั่นคง และทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณจะได้สถานภาพ เป็นคู่รักคู่แฟน หรือบางคู่ที่คุยกันมานานแล้ว เขาจะพูดถึงแผนในอนาคต เรื่องการแต่งงานมั่นหมายกัน เรื่องการเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตหรือแผนในอนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้นด้วย คุณจะมองเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจริงจังกับคุณอย่างมาก Three of Wands ใครคนนี้กำลังจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ข้อความ โทรศัพท์ อีเมล หรือแม้แต่การเดินทางมาหาคุณ เขาต้องคุย เขาต้องพูด เขาต้องบอกเล่า เขาไม่อาจที่จะปิดปากเงียบเหมือนพิกุลจะร่วงอีกต่อไปได้แล้ว เพราะว่าเขาทุกข์ทรมานใจเหลือเกิน เขาต้องบอกความรู้สึกให้คุณรู้ และพลังงานของไพ่ใบนี้ที่มีริบบิ้นสีฟ้าพาดผ่านเนี่ย หมายถึงความรู้สึกของเขาอะมากมายจริงๆในความรู้สึกที่มีคุณ ทั้งอารมณ์สับสน อารมณ์อ่อนไหว และเขาก็หวั่นไหวมากๆตอนนี้ เขากลัว กลัวว่าคุณจะเลิกรอเขา เขาจะนิ่งจะช้ากว่านี้ไม่ได้ ความในใจเขามากมาย เขามีคำพูดมากมายที่อยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเลย เขาอยากจะมาพรั่งพรูพร่ำเพ้อพรรณนาบอกรักคุณ บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรเครียดแค่ไหนทุกข์แค่ไหนในวันที่คุณนิ่งเงียบไป เขาจะไม่มีฟอร์มไม่มีอีโก้อะไรอีกแล้ว เมื่อเขาตัดสินใจที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ เขาจะบอกความจริงในความรู้สึกของเขาทุกอย่างกับคุณ Four of Wands เขามั่นคงมากๆ จริงจังมากๆ จริงใจมากๆ อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิต สี่ไม้เท้าคือบ้าน คือครอบครัว คือการแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส การผูกมัดผูกพัน การบอกต่อสังคมว่าคุณเป็นคู่ของเขา เป็นสามีภรรยาเขา เขาคิดพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงเรื่องการแต่งงาน คุณคือตัวจริง คุณคือคนที่เขารักมากมาย อีกความหมายหากเขาเป็นคนทางไกล อยู่คนละพื้นที่ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศ เขากำลังคิดเรื่องการโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน เขาจะคุยกับคุณอย่างจริงจัง เรื่องการโยกย้ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และจะยอมเสียสละเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆ เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกัน Ace of Wands พลังงานใครคนนี้เขาต้องการที่จะเริ่มต้นกับคุณอย่างจริงจัง เริ่มต้นกันใหม่ บางเคสบางกรณีมีปัญหามีประเด็นกัน ทะเลาะกันงอนกันโกรธกัน หรือว่าบอกเลิกกันไปแล้ว แต่การบอกเลิกนั้น ไม่ได้มาจากการที่อยากจะเลิกกันจริงๆ เป็นด้วยสภาวะอารมณ์ โกรธน้อยใจ โมโหเลือดขึ้นหน้า หรืออะไรก็ตาม แต่เป็นการยุติจบความสัมพันธ์ที่ยังรักกันอยู่ เขาอยากขอโอกาส เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ Queen of Cups เพราะเขารู้แล้วว่า คนที่น่ารักที่สุด คนที่นิสัยดีที่สุด คนที่เขารักมากที่สุด และคนที่รักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ มีเพียงคุณเท่านั้น ไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณ และเขายิ่งรู้หัวใจตัวเองแน่ชัดแล้ววันนี้ว่าเขารักคุณมาก คุณเนี่ยได้หัวใจเขาไปแล้วนะ ถึงแม้เขาอาจจะยังไม่เคยบอกด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ชัดเจนใด แต่หัวใจเขาอยู่ที่คุณ เขาจะทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้น เขาจะมาบอกคำว่ารักนะ แล้วพลังงานคนคลั่งรัก หนักมาก รับรู้ถึง energy ใครคนหนึ่งที่มีคำพูดอัดอั้นอยู่ในใจ พร้อมที่จะพรั่งพรู พร่ำเพ้อพรรณนาบอกคุณนะว่ารักคุณ จะบอกว่ารักเช้าสายบ่ายค่ำ อยากจะมาพร่ำเพ้อพรรณนาว่ารักคุณสุดหัวใจ รักคุณมากมายแค่ไหน เพราะเขาไม่เคยพูดเลย ทุกอย่างอัดอั้นตันใจเก็บอยู่ในหัวใจเขา พร้อมที่จะระเบิดออกมาจากคนที่สะกดเก็บความรู้สึกทุกอย่าง จะเปลี่ยนแปลง จะกลายเป็นคนที่แสดงออกมาบอกคำว่ารักกับคุณ Six of Cups พลังงานคนเก่าแน่นอน เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าการย้อนคืนกลับมา คนที่เป็นคนคุยเก่า แฟนเก่า หรือเพื่อนเก่า สมัยเด็กๆ แล้วกลับมาคุยกันใหม่ ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เป็นคนรัก เป็นคู่รัก และพลังงานไพ่ใบนี้ยังหมายถึง คู่จากอดีตชาติ รักกันมาแล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ทุกอย่างเป็นความผูกพัน โชคชะตายังผูกกันแน่น ยังตัดกันไม่ขาด Seven of Swords ก่อนหน้านี้ใครคนนี้เขาปากหนักปากแข็งมาก เขาปิดบังแอบซ่อน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอย่างมิดชิด ไม่เคยพูดอะไรทั้งสิ้น แม้แต่การกระทำใดๆก็ไม่เคยทำ เพราะในอดีตเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้มั่นใจมากว่าเป็นความรักแท้หรือเปล่า และเขาเองก็ ไม่ชอบที่จะผูกมัดด้วยคำพูดหรือการกระทำ และตัวเขาเองก็ไม่ถนัดในการที่จะแสดงออก แต่ตอนนี้ เขาคิดใหม่ละ เพราะคุณนิ่งเงียบไป เขากลัวจะสูญเสียคุณไป เขาเลยอยากจะผูกมัด นะ อยากจะกอดเก็บคุณเอาไว้ ด้วยคำพูดว่ารัก ด้วยการกระทำให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาคลั่งรักคุณมากมายแค่ไหน ต่อไปนี้คนที่ปิดบังแอบซ่อนจะไม่ปิดบังอีกต่อไป รักแค่ไหนก็จะบอก คลั่งรักแค่ไหนก็จะพูด นะ รักมากก็จะพูดมาก มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน Nine of Swords ตอนนี้เขาเครียดมาก เขาทุกข์มาก บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงคุณ คิดถึงคุณตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ในความเครียดเนี่ยดูสิ ตรงกลางเนี่ยคือดอกกุหลาบสีชมพู คนคลั่งรักอย่างแรง รักมากรักสุดๆ ปล่อยคุณไปไม่ได้อีกแล้ว นะเขาจะมาบอกความในใจ นะคำพูดมากมาย พร้อมที่จะพรั่งพรูพร่ำเพรื่อว่ารักให้คุณได้ยินได้ฟัง เขาจะทำให้สถานการณ์ ความทุกข์เครียด ความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจนี้จบสิ้นลง Ace of Pentacles เขาจริงจังมาก จะมาเริ่มต้น สร้างความสัมพันธ์นี้ให้เหนียวแน่นให้หนักแน่น อยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน นะ หรือหากคุณสองคนเนี่ย ยังไม่เคยผูกพันทางกาย เขาก็คิดเรื่อง 18 บวกกับคุณด้วย นะ อยากให้คุณเป็นความรัก เป็นคนรักที่สมบูรณ์แบบ เป็นของกันและกันทั้งตัวและหัวใจ Two of Pentacles ความรักนี่ยังไม่จบ แล้วก็ไม่มีวันจบด้วย Infinity นะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เป็นคู่ที่รักกันมาหลายภพหลายชาติ ดวงชะตายังต้องไปต่ออีกยาวไกล ห่างกันแค่ไหนเงียบกันไปนานเพียงใดก็จะต้องวนเวียนย้อนคืนกลับมา มีพลังงานของเลข 8 เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะระหว่างคุณและเขา เพราะว่าไพ่2เหรียญใบนี้ปกติ Infinity ไพ่ใบอื่นจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไพ่ใบนี้เป็นเลข 8 เป็นแนวตั้ง มีพลังงานของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบางอย่าง นะที่เกี่ยวข้องกับเลข 8 Ten of Cups ความรัก รักแท้ ความรักที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คำว่ารักจากเขากำลังจะพรั่งพรูพร่ำเพรื่อ นะกำลังจะบอกรักคุณ อย่างที่ไม่มีฟอร์มไม่มีอีโก้ใด เพราะเขาทนนิ่งเงียบต่อไปไม่ไหว ไพ่สองใบนี้นะกำลังจะบอกว่าคุณสองคนไม่มีวันตัดกันขาด ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่ความหมายดีที่สุดในหมวดหมู่ของความรัก คุณกับเขามีเกณฑ์มีโอกาสนะกลับมาครั้งนี้ ใครคนนี้จะกลายเป็นคนข้างรักทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเขารักคุณมาก รักล้นใจ นะเนี่ยน้ำล้นถ้วยหลายถ้วยด้วย เก็บเอาไว้ไม่ไหวแล้ว คำว่ารัก การแสดงออกในความรักกำลังจะพรั่งพรู นะใครคนนี้เขาพร่ำเพ้อถึงคุณหนักมาก แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขานิ่งต่อไปไม่ไหว จะมาพรั่งพรูพร่ำเพลอว่ารักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Purity ความบริสุทธิ์ คุณน่ะเป็นคนแสนดีมากๆ เขามองคุณเป็นคนดีมาก เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ที่เขาเคยพบเจอมา ความรักของคุณมีค่านะ และเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ข้อเสียนิสัยไม่ดีที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ด้วยเหตุผลใดหรือด้วยการกระทำใดก็ตาม ความรักที่บริสุทธิ์ของคุณเอาชนะใจเขาได้ราบคาบ เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น นะกลายเป็นคู่แท้คู่บุญบารมีที่บุญศีลเสมอกันกับคุณ Power พลังอำนาจ คุณมีอิทธิพลกับเขาอย่างมาก ใครคนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะ ถ้าชีวิตเขาไม่มีคุณ นะเปรียบเหมือนกับ วันที่ไม่มีคุณ ดูชีวิตเขาสิ ฟ้ามืดดำนะฟ้าร้องดังกระหน่ำซัดหัวใจเขาไม่ยั้งเขาเจ็บปวดทรมานเขาเครียดคิดมากเขาคิดถึง นะเขารักคุณมากมาย เขาไม่อาจที่จะทนอยู่ในสภาวะเหตุการณ์ชีวิตแบบนี้ได้โชคชะตาจะทำให้เขาทุกข์จนยอมเปลี่ยนแปลงจนยอมกลับมาบอกความในใจ นะเขาจะนิ่งต่อไปไม่ไหวจริงๆจะต้องมาพลั่งพลูคำว่ารักกับคุณ Healing Chaos รักษาความวุ่นวาย โอ้พลังงานไพ่สอดคล้องมากเลยอะนะไพ่ใบเนี้ยฟ้ามืดดำฟ้าร้องมาแล้ว อีกไม่นานก็พายุทอร์นาโดกระหน่ำเนี่ยหัวใจเขาเป็นอย่างเงี้ย ชีวิตเขาเนี่ยนะ เหมือนกับมีแต่ร่างกายแต่ไร้จิตวิญญาณ นะเพราะว่าเขาไม่มีความสุขเลยตั้งแต่วันที่คุณนิ่งเงียบไปตั้งแต่วันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เหมือนพายุฝนฟ้ากระหน่ำ นะเขาจะกลับมา เยียวยา ความรู้สึกที่เจ็บปวดในอดีตที่เขาเคยทำให้เกิดขึ้นกับหัวใจของคุณ หรือหากใครที่เคยทะเลาะมีประเด็นปัญหา ที่เคยวุ่นวายสับสนหัวใจเขาจะกลับมาเยียวยา นะจะทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณรู้สึกสงบและปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ได้ Blessings พร ระหว่างที่คุณนิ่งเงียบไป เขาก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะ ก็ไปไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เขาพบเจอทางออกของปัญหา ขอให้เขามีโอกาสที่จะได้รักคุณต่อไป ขอให้เขาได้รับความรักจากคุณต่อไปเช่นกัน พรนี้ส่งผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเขาเพราะแท้ที่จริงแล้วคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน Success ความสำเร็จ เขาจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไพ่ก็ตอบกันดีๆนะ ไพ่ Tarot ใบนี้เริ่มต้นที่การตัดสินใจ ไพ่ Oracle ใบนี้นะวันที่เขาซุ่มส่องมองดูคุณวันที่เขากำลังทุกข์เครียด วันที่เขาหาทางออกไม่ได้ สุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตา นำทางนำพาให้เขาได้คำตอบและทางออก ทำให้เขากล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะมาแสดงความรู้สึกหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ชัดเจน กล้าที่จะลดละฟอร์มและอีโก้ของตัวเขาเอง นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมาก เจ้าเสือตัวนี้จะยอมเปิดปาก จะยอมพูดนะจะยอมพรั่งพรูพร่ำเพ้อว่ารัก นะกลายเป็นเจ้านกตัวนี้ เจ้านกแก้ว เจ้านกแก้วหรือนกแปลว่าการพูดการสื่อสารการบอกกล่าว นั้นยอมละ ยอมเปลี่ยนพลังงานละ เพราะคุณเป็นความสุข คุณเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ เขายอมเปลี่ยนตัวเองอย่างมาก ปรับเปลี่ยนเรื่องการสื่อสารที่มีปัญหา การสื่อสารที่อดีตใช้แต่พลังจิตนะ แล้วใครจะได้ยิน ใครจะรับรู้เป็นรูปธรรมได้ ยอมเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพราะเขารักคุณมาก เพราะเขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จ Purification การชำระล้าง หรือการทำให้บริสุทธิ์ หากอดีตคุณกับเขามีประเด็นปัญหาใดก็ตาม หากคุณเคยร้องไห้เสียใจมานับครั้งไม่ถ้วน ครั้งนี้เขาอยากที่จะล้มกระดานทุกอย่าง เริ่มต้นกันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ นะ เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ ที่กลับเข้ามาทำให้คุณมั่นอกมั่นใจ ว่าเขารักคุณจริงๆ จะมาชำระล้างความเจ็บปวด ความทุกข์โศก ความเศร้าในหัวใจคุณให้หมดไป Love เขารักคุณ เขารักคุณมาก นี่คือเหตุผลเดียว ที่เขานิ่งต่อไปไม่ไหว แล้วก็คลั่งรักมาก จะมาพรั่งพรูพร่ำเพ้อว่ารักคุณแล้วในเวลานี้ ไม่อาจที่จะปิดปาก ไม่อาจที่จะปิดใจได้อีกต่อไป เตรียมตัวให้ดีนะ เตรียมหูไว้ฟังคำว่ารัก เตรียมตาไว้อ่านคำว่ารัก คุณจะได้ยิน ได้ฟังคำว่ารักและการแสดงออกที่ชัดเจนจากเขานับตั้งแต่บัดนี้ไป แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ